คืออย่างเช่นในอุตสาหกรรมโลจิสติกในการขนส่งเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของรถบรรทุกใช่ไหมครับเรื่องของตู้คอนเทนเนอร์สินค้าเพราะฉะนั้นเวลารถบรรทุก1คันจะขนตู้สินค้า1ตู้เนี่ยไปลงเรือสินค้าเนี่ยมันต้องมีการตรวจสอบก่อนว่าโอเคตู้เบอร์นี้เนี่ยเลขตู้เนี้ยถูกต้องตามเรื่องของกฎหมายศุลกากรหรือเปล่ารถบรรทุกถูกต้องตามที่ลงทะเบียนไว้หรือไม่แต่เดิมเนี่ยใช้คนจดซึ่งคนจดก็มีปัญหาว่า1คนอาจจะมี human error ก็คืออาจจะจดผิดบ้างจดถูกบ้างหรือบางทีพอปริมาณรถเยอะขึ้นสินค้าเยอะขึ้นคนก็ไม่พอก็ต้องเพิ่มคนเพิ่มอะไรไป ผมว่าสิ่งของส่วนใหญ่จะเชื่อมถึงกันได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับบริบทว่าคนเราเนี่ยจะเอาสิ่งของสิ่งนั้นไปใช้อย่างไรต่อผมว่ามันต้องเริ่มจากว่าทำไมต้องมีนวัตกรรมก่อนนวัตกรรมมีเพื่อตอบโจทย์บางอย่างแก้ไขปัญหาบางอย่างหรือเพิ่มมูลค่ากับบางอย่างเพราะฉะนั้นเวลาเราคิดถึงนวัตกรรมเนี่ยเราควรจะมองว่าทำนวัตกรรมแล้วเกิดอะไรใหม่ๆแล้วผลลัพธ์เนี่ยมันดีกว่าสิ่งเดิมที่มีอย่างไรคืออย่างเช่นในอุตสาหกรรมโลจิสติกในการขนส่งเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของรถบรรทุกใช่ไหมครับเรื่องของตู้คอนเทนเนอร์สินค้าเพราะฉะนั้นเวลารถบรรทุก1คันจะขนตู้สินค้า1ตู้เนี่ยไปลงเรือสินค้าเนี่ยมันต้องมีการตรวจสอบก่อนว่าโอเคตู้เบอร์นี้เนี่ยเลขตู้เนี้ยถูกต้องตามเรื่องของกฎหมายศุลกากรหรือเปล่ารถบรรทุกถูกต้องตามที่ลงทะเบียนไว้หรือไม่แต่เดิมเนี่ยใช้คนจดซึ่งคนจดก็มีปัญหาว่า1คนอาจจะมี human error ก็คืออาจจะจดผิดบ้างจดถูกบ้างหรือบางทีพอปริมาณรถเยอะขึ้นสินค้าเยอะขึ้นคนก็ไม่พอก็ต้องเพิ่มคนเพิ่มอะไรไปทีนี้สิ่งที่เรามาตอบโจทย์ก็คือเราเอาระบบอัตโนมัติเข้ามาช่วยคือเรื่องของกล้องกับ AI ในการเก็บข้อมูลทะเบียนรถหมายเลขตู้สินค้าแบบอัตโนมัติโดยที่1ก็คือเราไม่ต้องใช้คนละก็ตอบโจทย์เรื่องคน2ทำงานได้เร็วหลักวินาทีก็ตอบโจทย์เรื่องของเวลาด้วยคือสุดท้ายธุรกิจมันขับเคลื่อนด้วย bottom line คือกำไรผลประกอบการใช่ไหมครับงั้นเวลาธุรกิจดูแต่สุดท้ายต้อง convert กลับมาว่าแล้วสิ่งที่เราทำไปเนี่ยมันได้เป็นตัวมูลค่าที่ตีเป็นเงินอย่างไรซึ่งอย่างของเราเนี่ยหนึ่งคือถือว่าช่วยเวลาก็คือเงินถูกไหมครับว่าเราคิดค่าแรงเป็นวันต่อชั่วโมงอย่างเงี้ยหรือว่าเราคิดเรื่องของ error เกิดขึ้นก็ต้องมีการแก้ไขการแก้ไขก็ใช้คนก็ใช้เวลาเหมือนกันอันนี้ก็จะถูก convert กลับมาเป็นตัวเงินในท้ายที่สุดเหมือนกัน ผมว่าหนึ่งคือต้องเริ่มจากว่าเขาต้องการแก้ปัญหาอะไรหรือธุรกิจที่เขามีอยู่แล้วเนี่ยมันมีคอขวด bottleneck หรือจุดไหนที่เขาอยากพัฒนาขึ้นมาเช่นเขาจะมองว่าในกระบวนการปัจจุบันคู่แข่งของเขามีการใช้ระบบอัตโนมัติมาใช้ในการผลิตและลดค่าใช้จ่ายได้มีการเอาระบบอัตโนมัติมาใช้ในการตรวจสอบ QC QA เพื่อลด error อันนี้ถ้าเขาเริ่มจากตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเขาจึงสามารถคิดต่อได้ว่าแล้ว solution อะไรที่จะมาตอบโจทย์ในการแก้ไขปัญหาตรงส่วนนี้ครับปัจจุบันเนี่ยสิ่งที่เรามองก็คือเราอยากเป็นตัวที่ช่วยขับเคลื่อนนะครับการทำ Digital Transformation ในอุตสาหกรรมโลจิสติกส์และก็ Supply Chain ของไทย ซึ่งในระยะยาวเนี่ยเราก็ไม่ได้มองแค่ในประเทศไทยเรามองถึงระดับอาเซียนด้วย ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราโฟกัสเรื่องของระบบอัตโนมัติ แต่ในอนาคตเนี่ยสิ่งที่เรามองลึกขึ้นไปอีกก็คือเรื่องของการใช้ Data เข้ามาใช้ในการทำวางแผน Supply Chain การบริหารความเสี่ยงครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเป้าหมายของ VerilyVision เนี่ยคือเราจะขับเคลื่อนการทำ Digital Transformation เพราะฉะนั้นการทำแค่อย่างใดอย่างหนึ่งมันคงไม่พอ เพราะว่าการทำธุรกิจในอุตสาหกรรมโลจิสติกส์เองมันมีหลายส่วนที่เกี่ยวข้องมากไม่ว่าเป็นการทำเรื่องของขนส่งรถบรรทุกขนส่งทางเรือขนส่งทางรางหรือเครื่องบิน หรือแม้กระทั่งการจัดการสินค้าในคลังสินค้า เองก็มีหลายส่วนงานที่มันต้องมีการ improve ขึ้นมาเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเราคงไม่ได้หยุดพัฒนาแน่นอนครับ ผมมองว่าในส่วนของคนที่เพิ่งเริ่มมาทำธุรกิจเนี่ยผมว่าสิ่งหนึ่งที่ต้องมีเลยก็คือเรื่องความอดทนนะครับเพราะธุรกิจเนี่ยการนับ0ถึง1อย่างของ VerilyVision เองเนี่ยเราไม่สำเร็จภายใน 1-2 ปีเราใช้เวลาถึง 3-4 ปีกว่าจะเริ่ม0มาถึง 1 ได้ โดยที่เรามี Product มีลูกค้าชัดเจนเพราะงั้นคนที่เพิ่งเริ่มใหม่เนี่ยผมว่า1คือเรื่องความอดทน 2 ก็คือต้องมีสิ่งที่เรียกความมั่นใจนะครับหรือเรื่อง passion ก็ได้ความ passion ความมั่นใจว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันมีประโยชน์จริงๆ แล้วมันตอบโจทย์กับกลุ่มลูกค้าที่เราตั้งเป้าไว้อย่างไรบ้างเนี่ยต้องชัดเจนเหมือนกัน